โอเค วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะแอดมินเพจปืนแบงค์กันอยู่กับผมแอดมิน BOoM นะครับวันนี้ก็เป็นรอบจัดส่งวันที่ 2 พฤษภาคม 2563 นะครับเดือนที่ 5 แล้วนะฮะก็อยู่กับเจ้าแรมโบดำนะครับของคุณชันชัยมณีนะฮะพร้อมลูก 50 นัด แล้วก็ 2 magazine ของคุณธนาธรทองงามนะครับเป็นคิมเบอร์นะฮะคิมเบอร์นะครับผมนะตัวคิมเบอร์ Black พร้อมลูก 5 นัดนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันเลยนะฮะ นี่นะฮะ ยิงลายล่องลึกนะครับจริงๆคมชัดนะคมกริบเลยนะฮะแต่ว่ามันต้องออกแสงนะถ้าไม่ออกแสงมันก็จะมัวๆนิดนึงเพราะว่ามันเป็นยิงลายล่องลึกนะฮะไม่ได้สกรีนนะถ้าสกรีนก็จะชัดนะครับในที่มืดแต่ว่ามันจะไม่สวยงามอย่างนี้นะครับอย่างนี้คือยิงลายล่องลึกนะฮะอันนี้เป็นของคุณธนาธรนะประกับคลิป G10 แล้วก็ของคุณชาญชัยเดี๋ยวผมจะลองดูเรื่องระบบ R Rambo นะครับผมได้2 magazine นะครับเรื่องระบบ Rambo ลูกหมดสไลด์ค้างนะ ลูกหมดสไลด์ค้างอย่างที่เห็นเลย นะฮะอย่างที่เห็นเลยนะครับเลขโค้ดเลขนี้นะฮะเดี๋ยวมาลองดูเรื่องระบบการคัดปลอกกันแล้วก็ระบบ safe นะฮะเดี๋ยวเรามาให้ดูระบบ safe ก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับปรับลงมานะฮะลั่นไกไม่ได้นะครับตัวนี้จะเป็น safe นะปรับลงมาลั่นไกไม่ได้ปรับขึ้นไปลั่นไกได้นะฮะเรามาลองดูเรื่องการคัดปลอกกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองคัดปลอกให้ดูสัก2นัดนะครับเบอร์ไม่ให้เห็นนะ โอเคถือว่าไม่ให้เห็นนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูการคัดปลอกกันสัก3นัดนะว่าแรมโบของเรานะจะคัดปลอกได้ปกติไหมมือผมค่อนข้างที่จะเจ็บนะ ก็เดี๋ยวหากจะคัด ช้ามั่งก็ขออภัยด้วยนะครับ1นะฮะ2นะครับผมอย่างที่เห็นนะ3นะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะ โอเคคัดปลอกได้ปกตินะฮะก็คือนี่ปืนตั้งฉากตรงนะครับไม่ได้เฉียงหรือไม่ได้เอียงนะฮะก็ถือว่าระบบโอเคนะครับในการจัดส่งให้ดูเลขโค้ดนะไม่มีการตัดต่อก่อนส่งนะครับแล้วมาดูนะฮะระบบ safe อีกครั้งหนึ่งไม่สามารถลั่นไกได้นะฮะลั่นไกได้เดี๋ยวทำการจัดส่งให้คุณชาญชัยมณีนะครับในวันที่2 พฤษภาคม 2563 นะครับโอเคต่อไปเลยนะฮะเป็นเจ้าพระเอกของเรานะครับเป็น คิมเบอร์ประกับ G10 นะฮะคิมเบอร์ประกับ G10 นะฮะนี่นะฮะเวลาออกแดดบางมุมก็จะมองเป็นสีขาวนะแต่มองมุมก็จะมองเป็นสีเห็นไหม มันจะดำนะฮะแต่ว่าเป็นสีขาวนะฮะแต่ก็สวยอีกแบบนึงนะครับเป็นมุมที่แบบว่าคมชัดนะฮะอันนี้มุมคมชัดนะประกับ G10 Black อย่างนี้โอ้สวยงามนะครับดูจากในรูปมาดูเรื่องระบบกันเลยนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะฮะลูกหมดสไลด์ค้างอย่างที่เห็นนะครับอย่างที่เห็นนะลูกหมดสไลด์ค้างโอเค เสียงสไลด์ค่อนข้างที่จะหนักแน่นนะฮะเรื่องระบบ safe นะครับถ้าเราไม่ขึ้นนกสับเนี่ย มันจะขึ้นหลังอ่อนไม่ได้แต่ถ้าเราขึ้นหลังอ่อนไปแล้วเนี่ยกดหลังขึ้น safe คู่ไปแล้วเนี่ยกดหลังอ่อนไม่ได้นะฮะไม่สามารถลั่นไกได้เลยนะฮะ ปรับ safe คู่ลงมานะฮะไม่กดหลังอ่อนก็ลั่นไกไม่ได้นะครับมันลั่นไกไม่ได้นะฮะคุณจะต้องระบบของมันคุณต้องกดหลังอ่อนและลั่นไกนะครับผมเนี่ยมันขึ้นไม่ได้นะ safe คู่ขึ้นไม่ได้นะครับผมมันจะต้องขึ้นนกก่อนเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวมาลองดูเรื่อง การคัดปลอกนะครับเมื่อกี้ลูกหมดสไลด์ค้างไปให้ดูแล้วนะครับ ผมจะให้ดูการคัดปลอกทั้งหมด3นัดของครูเซนะ โอเคเนาะ ก็เป็นรอบวันที่2พฤษภาคม2563นะฮะ ก็ มีลูกค้ามาทุกวันเลยนะฮะก็ขอบพระคุณมากนะครับ ลูกหมดนะฮะนี่นะครับ เวลาใส่แม็กเนี่ยให้กดปุ่มนะฮะคลิปหลายคลิปเลยที่ผมยังค้างลูกค้าอยู่ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวทำการลงคลิปให้นะฮะค้างไว้หลายเดือนเลยนะฮะ1ว้าว2โอ้โห3นะฮะลูกสุดท้ายเทออกมาได้เลยนะฮะแรง recoil นั่นเองนะครับโอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ เรื่องระบบเดี๋ยวจะเช็คให้ดูอีกครั้งหนึ่งไม่กดหลังอ่อนนะครับลั่นไกไม่ได้นะฮะปรับขึ้น safe คู่นะครับกดหลังอ่อนก็ลั่นไกไม่ได้นะครับ ปรับลงมากดหลังอ่อนลั่นไกได้นะฮะ โอเค ก็สำหรับใครที่อยากสั่งซื้อและติดตามนะฮะให้ add ID Line มานะครับผมจะขึ้น ID Line ไว้ให้นะฮะตรงนี้ตรงนี้โอเคตรงนี้นะผมจะขึ้น ID Line ไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อ add ID Line มา แล้วก็ขอบพระคุณลูกค้ามากนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ใน YouTube ให้ด้วยนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะลาไปด้วยเจ้า Rambo ไอ้คิมเบอร์นะครับ G10 ตัวนี้นะฮะ โอเคนะ สวยงาม เอ๊ะทำไมกล้องมันไม่ค่อยชัดเท่านั้นเองนะฮะ แต่บอกเลยเลยว่างานจริงสวยงามมากนะครับ แล้วก็แลมโบนะฮะ พร้อมลูก50 นัด โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ โอเค นี่ก็เป็นรอบจัดส่งของวันที่ 2 พฤษภาคม 2563 นะครับ ของคุณชาญชัยมณีนะฮะ ก็เป็น แรมโบดำนะครับ แม็กกาซี2ตัวแล้วก็ลูก 50 นัดนะฮะ แล้วก็ของคุณธนาธรทองงามนะครับ ก็เป็นครูเซคิมเบอร์สีดำประกับ G10 พร้อมลูก 5 นัดนะฮะ เดี๋ยวทำการจัดส่งให้วันนี้นะครับ วันที่ 2 พฤษภาคม 2563 นะฮะ เดี๋ยวทำการจัดส่งให้เลย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามใน YouTube ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ